ข่าวด่วนข่าวดีข่าวเด็ดมาใหม่สำหรับเพื่อนๆที่รอราคาปุ๋ยเคมีให้ลงราคาปุ๋ยเคมีปรับตัวลงราคาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆครับแม่ปุ๋ยนะครับปรับตัวลงราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆครับปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ นะครับยูเรียนะครับอ่าปรับตัวลงมานะครับเหลืออยู่ที่กระสอบละประมาณแปดร้อยห้าบาทถึงแปดร้อยยี่สิบบาทต่อลูกนะครับเพื่อนๆที่อ่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปุ๋ยยูเรียนะครับก็คงจะดีอกดีใจนะครับก็ สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับปรับตัวลงมานะครับเหลืออยู่ หนึ่งพันหกสิบ บาทถึง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะครับ ปรับตัวลงมานะครับเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อลูกนะครับ สูตร สิบหก แปด แปด นะครับก็ปรับตัวลงมาเหลืออยู่ เก้าร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะครับสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับก็ปรับตัวลงมาเหลืออยู่กระสอบละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับอันนี้แม่ปุ๋ยนะครับอ่าสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ นะครับเหลืออยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับอันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรอให้ปุ๋ยลงราคานะครับปุ๋ยลงราคาแล้วนะครับอันนี้นะครับ อ่าข่าวเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ปุ๋ยเคมีนำเข้านะครับได้ลงราคาแล้วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่านะครับถึงยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆได้ใส่ปุ๋ยธาตุอาหารหลักไปแล้วนะครับก็อย่าลืมธาตุรองและธาตุเสริมด้วยนะครับเพราะในความต้องการของต้นยางพารานะครับเขาต้องการทั้งธาตุหลักทั้งธาตุรองทั้งธาตุเสริมนะครับเราใส่เฉพาะธาตุหลักอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นโรคขาดธาตุรองขาดธาตุเสริมครับธาตุรองกับธาตุเสริมนะครับเขากินไม่เยอะแต่ต้องการ ไม่ให้ขาดนะครับเขาก็ต้องการไม่ให้ขาดนะครับถ้าขาดเขาก็จะมีอาการแสดงออกมาป่วยง่ายหรือว่าเป็นยางผลผลิตต่ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปุ๋ยเคมีลงราคาแล้วนะครับมีปุ๋ยเคมีแล้วเราอย่าลืมใส่ปุ๋ยบำรุงดินหรือปุ๋ยที่มีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับแฟนๆปุ๋ยเคมีครับ